อันนี้สนุกสนาน เราออกกำลังกาย บอกว่า ตกครับ ใช่เนี่ยฝนตกเหมือนกันโกศล ร้อน ขยับยังไงก็ได้แขนขาเรา พี่ประยูน พี่ยูนบอกว่าสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีนะคะ พี่พี่เพื่อนๆมาออกกำลังกายกันพี่ประยูนบอกว่าพี่กุศลสวัสดีพี่ประยูนนะคะ ทักทายกันนะคะพี่พี่เพื่อนๆเห็นไหมออกกำลังกายแล้วเลือดลมก็ได้สูบฉีด คุณพี่สวัสดีครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาใหม่ พี่วาสุนัน Channel น้องรักดีค่ะพี่สุนัน ออกกำลังกายยามฝนตกพี่สุนัน เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วก็สนุกสนาน พี่สุนันคุณโกศลสวัสดีนะคะ หรือเอาเซิร์เอาเซิร์งดีกว่า เอาเพลง เซิงซึ้ง โอ้ ซึ้งและซึ้งและเจ้าของห้องน่ารักพี่กุศลบอกสวัสดีค่ะคุณ ทิวาสวัสดีคุณทิวานะคะสวัสดีกันนะคะพี่พี่เพื่อนๆ พี่พี่ที่ พี่ทิวานี่ก็จะเป็นพี่โกศลเด้อ พี่เป็นเป็นพี่สุนันท์เป็นพี่สุนันท์บ้านพี่สุนันท์
ใหม่ซุปเปอร์สเตย์เทดดี้ทิน้สิบเฉดสุดคิ
โอ น้องรักก็ออกกำลังกายทักทายพี่ๆเพื่อนๆยามฝนตกสักพักหนึ่งให้เลือดลมมันฉุบฉีดหน่อยแล้วน้องรักก็จะไปอาบน้ำ ไปปี๊บปื้นปื้น สนุกสนานเนาะ เราจะเซิร์งเราจะเซิร์ง คุณประยูนพี่สุนันท์บอกว่าสวัสดีพี่ประยูนนะคะทักทายกันนะคะ เราจะเอาเสียง อันดีกว่า อันนี้ก็ออกกำลังกายได้นะพี่ๆนะ ติดติงติดติงติดพี่ชนันบอกว่าหัวใจกอดกอด เออ พี่กินง่ายอยู่ง่ายทักทายทุกคนครับขอบคุณนะคะ ติ๊ง ติ๊งติ๊ง ฮ่าฮ่าบอกว่า ลำสวยมาลำไหลเรือไฟสกลแหน่พุ่นน่ะ สิไปจังใดล่ะพี่อ้าย ถ้าถ้าไปสกลก็คงจะไป แห่ปราสาทผึ้งอะเนี่ย แห่ปราสาทผึ้งสกลนครเนาะ ออกพรรษาบ้านเกิดบ้านเกิดน้องรัฐได้สกลนครพี่พี่เพื่อน ลำไม่เป็นหรอกก็ตามเรื่องตามราวหรอกพี่สุนันท์บอกว่า เลอแปดค่ะ ลำไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นหรอกก็ตามเรื่องตามราวขยับแขนขยับขาให้ออกกำลังกาย ทักทายพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็จะไปอาบน้ำ พี่ที่ว่าพี่สุนันท์บอกว่า <laughs> ส่งสติกเกอร์ <laughs> ลำไม่เป็น